สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ระบบอัปเกรดสัตว์อสูรสุดเทพ ตอนที่ 57 หาตอนที่ 58 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจเปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย Let's go ต้าซื่อมาผ่าตรงนี้หน่อยสิ อะไรกัน นี่มันไม่เหมือนเสียงกำลังผ่าเกล็ดแข็งๆเลย เสียงอย่างกับตัดกระดาษบางๆ หือ ด้านไหนมีแต่เถาวัลย์ยักษ์ ก็นะ สมเหตุสมผลดี ที่ว่าทำไมมันถึงสามารถเคลื่อนไหวอยู่บนต้นไม้ได้เพียวพราวขนาดนั้น แถมพอตกจากที่สูงก็ไม่ได้สร้างเสียงอะไรดังด้วย ให้นายท่าน ทำได้ดีมาก ดัมบี้ใช้พลังไปเยอะมาก รวมถึงใช้ skill หนามโลหิตอีก ตอนนี้ดัมบี้ดูอ่อนแอมากจริงๆ พอแกไม่มีหัวใจหนามโลหิต แกดูอ่อนแอลงขนาดนี้เลยสินะ ตอนนี้ฉันว่าแกต้องเข้าโปรแกรมฝึกเหมือนกันแล้วล่ะนะ ดัมบี้ แต่แน่นอนว่าหลังจากที่หัวใจของแกถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้วนะ ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างในป่า มันคือเจ้าตัวใหญ่ มันคือเจ้าตัวใหญ่จากเมื่อครั้งที่แล้ว ฮะ เจ้าตัวใหญ่เหรอ อ๋อ เป็นมู่ไถหยิงกับเม็ดบัวนี่เอง ไปกันเถอะ และภาพก็ถูกตัดมาอีกด้านหนึ่ง เหวิน เว่ยเว่ย ระวังตัวด้วย เราถูกล้อมแล้ว เหวิน เธอเป็นยังไงบ้าง ข้อเท้าของฉันมันเจ็บมากเลย แย่แล้ว มันมาแล้ว ทุกคน ระวัง เม็ดบัว ช่วยกันไว้ที เวยเวย ไปกันเถอะ อือ ไม่นะ อีกตัวงั้นเหรอ ตอนนี้เม็ดบัวกำลังจัดการกับอีกตัวอยู่ และสัตว์อสูรของเวยเวยกับเหวินก็สู้หนอนยักษ์นี่ไม่ได้ด้วย พวกเราซวยแล้ว เอ๊ะ ดัมบี้ ดัมบี้ ไปช่วยเม็ดบัวจัดการกับอีกตัว โย ไงพวกเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เออฉันสบายดี ถ้าไม่มีนายละก็ฉันคงนอนตายอยู่ตรงพื้นนั่นแล้ว ขอบคุณนายมากเลยนะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องขอบคุณหรอก พวกเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ผู้เข้าร่วมการฝึกภาคสนามทุกคนได้โปรดฟัง ผู้เข้าร่วมการฝึกภาคสนามทุกคนได้โปรดฟัง ตอนนี้การฝึกภาคสนามจริงได้จบลงแล้ว ตอนนี้การฝึกภาคสนามได้จบลงแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ น่าจะเกี่ยวกับพวกหนอนยักษ์นี่ บางทีอาจจะทำให้มอนสเตอร์โดยรอบตื่นกลัวและออกมามากกว่าปกติก็ได้ พวกเราก็ไปรวมกลุ่มกันเถอะ โอเค ว้าว เท่จังเลย และภาพก็ถูกตัดมาตอนที่เบกกำลังเดินกลับบ้านนะครับ จากสิ่งที่ครูฝึกได้พูดมา มีมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งมาปรากฏตัวที่ทะเลทรายต้าลี่ เพราะเหตุนี้ทำให้พวกหนอนยักษ์นั่นมาอยู่ที่ป่านั่นได้สินะ ยังไงก็ตามเราเพิ่งได้ติดต่อกับผู้อำนวยการเฟื่องได้ และเขาบอกไว้ว่าทางรัฐบาลก็จะจัดการกับเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็ว หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ เฮ้ เก่าเพิ่ง ในที่สุดฉันก็เจอตัวแกสักที ไอ้เวรเอ๋ย แกเป็นคนขังพวกเราไว้ในเซฟเฮาส์ครั้งที่แล้วใช่ไหม มาคุยกันหน่อยดิ เอาอีกแล้วเหรอ นายก็อายุตั้ง18แล้ว ยังเที่ยวหาเรื่องคนอื่นไปทั่วอีกงั้นเหรอเนี่ย เสริมสมัดเลย แถมยังเอาสัตว์อสูรที่ยังไม่ถึงโซนชั้นขุนนางมาขวางฉันด้วยเนี่ยนะ เจ้าพวกนี้เจอต้าซื่อตัวเดียวก็เอาไม่อยู่แล้วมั้ง นะนะ อย่าเพิ่งทำหน้าแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้ดูถูกแกสักหน่อย ไม่ต้องกังวลไปหรอก เราแค่จะหักกระดูกแค่ 2-3 ท่อนก็แค่นั้น ไปจัดการเลย วานอนทมิฬ เฮ้อเฮ้อเขามีอาวุธส่วนตัวให้สัตว์อสูรของเขาด้วยแฮะ สุดยอดไปเลย แต่แค่ร่างกายของพวกสัตว์อสูรมันก็แข็งเหมือนเหล็กอยู่แล้วนะ หวังว่าสมองเขาจะไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เฮ้อ ดัมบี้ สั่งสอนไอ้ลิงนี่ให้มันรู้มารยาทหน่อยสิ ตอนที่58นี่มัน อย่างกับเด็กถูกรังแกอย่างนั้นแหละ เฮ้ย กอริลลาสูง7 ฟุตแบบแก มาหลบหลังสันไม่อายบ้างหรือไงฮะ แม่งเอ๋ย ไม่นึกเลยว่าสัตว์อสูรของเก่าเพิ่ง มันจะแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้ ตอนนี้ถอยกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า ขอโทษด้วยนะ เก๋า เอ๊ะ ไปแล้วงั้นเหรอ โชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องเราจริงจัง บอส ปล่อยเรื่องนี้ไปได้แล้ว ไปสนุกผ่อนคลายที่บาร์กันดีกว่า พวกนายไปก่อนเลยฉันมีบางอย่างต้องไปทำ ถ้างั้นพวกเราขอไปก่อนนะ ของ ความรู้สึกอิจฉาหรือด้อยค่าที่แกรู้สึกอยู่ตอนนี้นะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย คืนนี้เรากลับบ้านไปฝึกกันดีกว่า และพวกเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปด้วยกัน จนกระทั่งเราจัดการไอ้เก่าเพิ่งนั่นได้ แล้วภาพก็ถูกตัดมาที่ห้องวิจัยของเก่าเพิ่ง จากที่เราตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้ว รอบนี้น่าจะสำเร็จแล้วละ สตีปี้ นี่สตีปี้ตื่นได้แล้ว แกพร้อมที่จะแข็งแกร่งขึ้นหรือยัง ถ้างั้นโดดเข้าไปเลย โอเค ไปอีกขั้นตอน ตอนนี้เหลือแค่รอและรอดูผลลัพธ์ โชคดีที่ครั้งนี้เราแค่ใส่วัตถุดิบแล้วต้มมัน เมื่อใดก็ตามที่ชนชั้นของมันสูงขึ้น มันก็จะมีปัจจัยต่างๆมาเกี่ยวข้อง ทั้งการควบคุมน้ำ ไฟ ไฟฟ้า น้ำแข็ง เมื่อถึงตอนนั้นคงจะเป็นการยากน่าดู เฮ้ย แกแน่ใจนะว่าที่นี่ไม่มีคนนะ ไม่ต้องกลัว ฉันจับตาดูที่นี่มาได้2-3 วันแล้ว เวลานี้ทุกคนน่าจะกลับบ้านไปหมดแล้ว แม่งเอ๋ย กระจกพวกนี้เป็นเกรดของกองทัพ ที่มันกันกระสุนได้ ในสำนักงานนี่มีอะไรให้ปล้นกัน ฉันว่าไปปล้นพวกธนาคารยังดีกว่าอีก ธนาคารงั้นเหรอ เดี๋ยวนี้คนเขาใช้เงินสกุลเครดิตพันธมิตรกันแล้ว มันเป็นเงินในระบบอิเล็กทรอนิกส์ปล้นธนาคารตอนนี้ก็ได้เงินมาไม่เยอะหรอก เอาละถ้าเข้าใจแล้วก็มาเจาะที่นี่กัน ไม่ต้องห่วงเรื่องลายนิ้วมือ มันไม่มีแน่นอน หวังว่างานนี้มันจะคุ้มนะ ถ้าแกมีเงินแล้วก็สัตว์อสูรเทพๆก็จะเป็นของแกได้ หยุดบ่นก่อน ฉันกำลังเตรียมของอยู่ เอาละเรียบร้อยแล้ว ถอยไปกันนิดนึงก่อน เยี่ยม เจาะได้แล้ว ฮะ เสียงอะไรน่ะ น่าจะมาจากประตูหลัก ขอดูกล้องวงจรปิดก่อน ทั้งที่กล้องวงจรปิดเปิดไว้ แต่กลับโดนเลนมาบังเนี่ยนะ เฮ้อ ไม่นึกเลยว่าจะเจอกับตัว นี่เรากำลังถูกขโมยอยู่เหรอเนี่ย ครับ สวัสดีครับ ตำรวจงั้นเหรอ ผมอยากจะรายงานว่ามีคนบุกรุกสำนักงานของผม เอาละ รีบๆหาของแล้วรีบกลับกันดีกว่า ดูตรงนั้นสิ นี่น่าจะเป็นห้องทดลองนะ บิงโก อุปกรณ์พวกนั้นขายได้หลายเครดิตเลย เฮ้ นี่มันตัวอะไรน่ะ มาทำลายมันก่อนเถอะ จะเป็นอะไรก็ไม่สนละ เผื่อเป็นของมีค่า นะ เย่แล้ว ถ้ามันทำลายถังที่สตีปี้อยู่แล้วก็ การวิวัฒนาการล้มเหลวแน่เลย ต้องหยุดพวกมัน เฮ้ นี่พวก ใครน่ะ ไปหาของมาน่าจะเหนื่อยกันใช่ไหม อยากดื่มชาสักหน่อยไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบอัปเกรดสัตว์อสูรสุดเทพ ตอนที่ 57 หาตอนที่ 58 นะครับ และก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจ เปิดฮาเร็มมหาเทพนั่นเองนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ